ทำตามวิธีนี้ ขออะไรก็สำเร็จ วิธีการตั้งจิตอธิษฐานให้ได้ผล สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ การจะตั้งจิตอธิษฐานให้ได้ผล ชื่อของมันก็บอกไว้ตั้งแต่คำแรกเลยว่า ตั้งจิต แปลว่าจิตใจต้องมีความสงบแน่วแน่ เป็นสมาธิและต้องมีความจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราต้องการจริงๆ ไม่วอกแวกหรือซัดสายออกไป หนึ่ง คือทำสมาธิก่อน ปกติแล้วจิตของคนเรามักจะซัดสายไปไหนต่อไหนได้ตลอดเวลา เพราะมีสิ่งเร้าที่ทำให้มันไม่อยู่นิ่งๆ และมีสิ่งเร้าต่างๆ ที่จะทำให้มันขุ่นมัว ให้ไหลไปในทางที่ต่ำลง ทำให้ความถี่ของจิตเกิดการสั่นสะเทือนด้วยความถี่ต่ำ มันจึงไม่มีอำนาจจะน้อมนำอะไรให้เกิดขึ้นมาได้ การที่จะทำให้จิตนิ่ง คลื่นความถี่เรียบสงบก็คือการทำสมาธิ การทำสมาธิเป็นการข่มจิตให้แน่นิ่ง อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งทางที่ง่ายและมีความปลอดภัยที่สุด คือการทำสมาธิแบบอานาปานสติ โดยการกำหนดลมหายใจเข้าออก โดยการภาวนาตามลมหายใจ ซึ่งมีอยู่หลายแบบ การภาวนาเช่นการภาวนาว่าพุทธขณะหายใจเข้า และโธขณะหายใจออก หรือไม่ก็ยุบหนอพองหนอ จนกระทั่งจิตเป็นสมาธิ สอง ให้นึกถึงบุญและความดีที่ได้กระทำมา อย่างที่บอกครับว่า บุญเป็นอาหารและปัจจัยสำคัญในการอธิษฐานจิต ให้มีพลังและประสบความสำเร็จ เพราะการทำบุญและได้ระลึกถึงบุญที่ได้ทำนั้น เป็นการยกระดับความถี่ของจิตให้สูงขึ้น และลดแรงต้านจากจิตฝ่ายต่ำได้ดีด้วย จิตที่มีความถี่สูงนี้ จะสามารถน้อมนำสิ่งที่มุ่งมั่นปรารถนามาสู่เราได้ จะเห็นได้ว่าคนมักจะอธิษฐานขอพรต่างๆ หลังจากทำบุญแล้ว เพราะเป็นช่วงเวลาที่จิตสงบผ่องใสที่สุด สาม ให้ท่านเชื่อมบุญกุศลกับสิ่งที่ปรารถนาเอาไว้ หากท่านนึกถึงบุญไม่พอครับต้องเชื่อมบุญไปยังสิ่งที่เรามุ่งความปรารถนาด้วย ขออธิบายเรื่องการเชื่อมบุญก่อนนะครับว่า มันคืออะไร การเชื่อมบุญก็คือ การนำบุญที่เราได้กระทำมานั้น ส่งต่อไปยังสิ่งที่เราปรารถนา เพื่อเป็นกำลัง ส่งให้เกิดความสำเร็จผล หรือส่งบุญไปให้ผู้อื่นเพื่อต้องการให้เขาเหล่านั้นมีความสุข เพราะเมื่อคนอื่นมีความสุขเราก็จะมีความสุขไปด้วย คนส่วนใหญ่เวลาทำบุญทำทานใดๆแล้ว จึงต้องมีการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้คนที่ตัวเองนึกถึง หรือมีความปรารถนาดี ให้เพื่อต้องการให้เขาได้รับบุญนั้นไป และเอาไปใช้อย่างมีความสุข ดังคำกล่าวอุทิศบุญหรือบทกรวดน้ำแบบพิสดาร ยกตัวอย่างเช่นการทำบุญแล้วเชื่อมบุญไปถึงพ่อกับแม่ให้ได้รับบุญ ในบทกรวดน้ำก็จะมีคำว่า อิทังเมมาตาปิตูนังโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่บิดามารดาของข้าพเจ้า ดังนั้นการอธิษฐาน ก็เช่นกันต้องส่งไปยังสิ่งที่ปรารถนาจะได้เป็นการเชื่อมกันระหว่างจิตที่บริสุทธิ์ กับสิ่งที่ปรารถนาให้ติดต่อถึงกัน เรื่องการอุทิศบุญเชื่อมบุญนี้ มีความสำคัญมากที่จะทำให้คำปรารถนาของเราเป็นจริงและมีความราบรื่น ยกตัวอย่างกรณีอดีตชาติของหมอชีวกะกุมารภัจขณะที่ท่านตั้งจิตอธิษฐานในอดีตชาติ หลังจากการทำบุญ พระพุทธเจ้า ประทุมุตตระ ก็ตรัสว่าเอวังโหตุ เป็นการส่งบุญที่ได้รับกลับคืนไป ให้กับอดีตชาติของหมอชีวกะโกมารภัจแปลว่า ขอโมทนาบุญนี้ และขอให้คำอธิษฐานสำเร็จผลตามความปรารถนา แล้วท่านก็ได้ในสิ่งที่ต้องการจริงๆหากเป็นกรณีของสุเมธดาบส หลังจากที่ได้รับคำพยากรณ์ของพระพุทธเจ้าทีปังกร ท่านก็ได้นั่งลงพิจารณา นึกถึงบุญของตัวเองที่ได้สั่งสมมา ทำให้ทราบว่าตนเองนั้นได้สั่งสมบารมีมาหลายภพหลายชาติแล้วก็เชื่อมั่นว่า ตนเองจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอน รวมทั้งมีเหล่าเทพพยดาลงมากราบไหว้พร้อมกันมากมาย ก็ตั้งจิตอธิษฐานขอให้ผลบุญช่วยส่งให้ตนได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต แล้วจึงได้เหาะกลับไปยัง มหาอารัญวิเวกซึ่งเป็นที่อยู่ของตน ตัวอย่างที่สำคัญที่สุดก็คือ การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า หลังจากที่พระองค์ตั้งจิตอธิษฐานไปแล้วว่า หากไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าจะไม่ลุกขึ้นเป็นอันขาด ด้วยความตั้งใจที่แน่วแน่บริสุทธิ์ ขณะที่พระองค์กำลังต่อสู้กับพญามาร กิเลสเหล่านั้นถือเป็นมารอันใหญ่ที่ต้องใช้ความสามารถในการตัดทิ้งเป็นอย่างมาก พระองค์จึงต้องทำการเชื่อมบุญบารมีที่มีมาใช้ก็คือ ตอนที่พระองค์เชื่อมบุญด้วยการชี้นิ้วลงสู่ธรณี แล้วพระแม่ธรณีก็ได้โผล่ขึ้นมานำน้ำในมวยผม ซึ่งเป็นบุญของพระองค์มาเอง เป็นพลังช่วยในการปัดกวาดล้างชำระกิเลสทั้งหลายที่อยู่ในกมลสันดานทั้งหมดสิ้น นอกจากพระองค์จะมีการตั้งพระทัยด้วยจิตอันบริสุทธิ์แน่วแน่แล้ว ยังเชื่อมบุญกับจุดประสงค์ที่พระองค์ได้ตั้งจิตเอาไว้ด้วย สิ่งที่พระองค์ตั้งความหวังเอาไว้จึงประสบความสำเร็จทุกประการ สี่ ให้ท่านเปล่งคำอธิษฐานด้วยความตั้งใจที่แน่วแน่ เมื่อเชื่อมบุญเรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้ก็ตั้งจิตเอ่ยคำอธิษฐานที่ต้องการ ด้วยใจที่ตั้งมั่นเป็นสมาธิ การเปล่งอธิษฐานอาจเปล่งออกมาเป็นคำพูดหรือตั้งจิตอธิษฐานในใจก็ได้ ขอให้นึกถึงและพยายามตั้งจิตอธิษฐาน เน้นย้ำๆซ้ำๆไปบ่อยๆ เป็นประจำ เพื่อเป็นการตอกย้ำเจตนาทางจิต และจะส่งผลไปสู่การปฏิบัติด้วย ที่สำคัญคืออย่าเพิ่งกังวลกับผลของการอธิษฐานนั้นว่าจะเป็นจริงหรือไม่ เพราะมีหลายคนที่อธิษฐานแล้ว มักจะหวังให้ผลแห่งการอธิษฐานนั้น เกิดความสำเร็จผลทันที หรืออยากได้ผลแบบรวดเร็วแบบทันตาเห็น แต่พอยังไม่ได้ในสิ่งนั้น ก็เกิดความกังวลขึ้นมา แล้วทำให้พลอยเลิกอธิษฐานไปเลย พอเลิกอธิษฐานก็หมายถึงการเลิกเชื่อในผลของบุญกุศลที่ตนได้ทำมา เพราะคิดว่าทำแล้วไม่ได้ผลอะไร ไม่ทำเสียดีกว่า ก็จะยิ่งแย่ไปกันใหญ่ เพราะหวังผลที่จะได้รับนั้น มันเป็นเรื่องของกรรมด้วยครับ ยิ่งกังวลก็ยิ่งทำให้อำนาจของจิต มีพลังลดทอนลงไป รบกวนสิ่งที่ปรารถนา ก็จะทำให้ผลที่ต้องการได้ล่าช้าออกไปอีก ดังนั้นขอให้เปล่งคำวาจาอธิษฐานด้วยความเชื่อมั่น ไร้กังวล เชื่อว่ามันจะเป็นจริง แล้วมันก็จะเป็นจริงเองครับ หลังจากอธิษฐานข้อนี้ให้นึก ให้ได้ในการอธิษฐานขอเอาสารณะสามเป็นที่พึ่งคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ในทางพระพุทธศาสนาครับที่พระพุทธองค์จะให้กล่าวสามครั้งคือ พุทธังสารนังคัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิ และต่อด้วยทุติยัมปิและตติยัมปิ ก็เป็นการเน้นย้ำถึงเจตนา เพราะ การพูดอะไรครั้งเดียวนั้นอาจเป็นการพูดเพียงครั้งเดียวลอยๆอาจเป็นเพราะพูดในขณะที่สติยังเผลออยู่ไม่อาจเน้นย้ำถึงความตั้งใจที่มุ่งมั่น และแสดงความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะทำให้เป็นจริงได้ แม้แต่ในเรื่องของการเขียนก็เหมือนกันครับ อย่างในอักษรเทวานาครี ของพวกที่นับถือศาสนาพราหมณ์กล่าวว่า เป็นอักษรศักดิ์สิทธิ์ใช้ในการสวดและประกอบพิธีกรรมทั้งหลายเพราะการเขียน แต่ละตัวต้องเน้นย้ำเขียนกันด้วยสมาธิที่แน่วแน่แรงกล้า ไม่เหมือนการเขียนอักษรภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นๆ ที่เขียนได้อย่างลวกๆไม่ได้เป็นการเน้นย้ำถึงเจตนา การอธิษฐานก็เช่นกันครับขอให้แน่วแน่และบ่อยๆถึงจะสำเร็จผลได้เช่นกัน ห้า ท่านต้องปฏิบัติตนให้สอดคล้องกับสิ่งที่ตั้งจิตอธิษฐานไปแล้ว พูดจาภาษาชาวบ้านก็คือปากร้องขอแล้วมือก็ต้องทำถึงจะสมบูรณ์ไม่อย่างนั้นก็ไม่เกิดผลอะไรขึ้น ชีวกโกมารภัจไม่ได้จู่ๆกลายเป็นแพทย์ประจำพระองค์ด้วยการอธิษฐานเพียงอย่างเดียวแต่ด้วยความมุมานะบากบั่นพยายามร่ำเรียนอยู่สำนักตักศิลาอยู่นานถึงเจ็ดปี หลังจากเรียนจบแล้วยังไม่พอต้องไปสร้างชื่อเสียงด้วยการออกรักษาผู้ป่วย ทั้งยากดีมีจนทั้งหลาย กว่าจะได้เป็นแพทย์ประจำราชสำนัก และด้วยความที่เป็นแพทย์ประจำราชสำนัก พระอานนท์จึงได้เชิญไปรักษาพระพุทธเจ้า กรณีของสุเมธดาบส เมื่อได้รับพุทธธรรมนายแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานกลับไปปฏิบัติความเพียร บำเพ็ญภาวนา เพื่อให้ได้เข้าถึงการเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต และตัวอย่างที่สำคัญที่สุดก็คือ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในตอนที่กำลังตรัสรู้พระองค์ตั้งจิตอธิษฐาน ถึงสามครั้ง และก็ได้บำเพ็ญการปฏิบัติต่อเนื่องในแต่ละครั้งมาโดยตลอดเพื่อการหลุดพ้น ไม่มีวันใดที่พระองค์ไม่ได้ละเว้นการปฏิบัติ ผลจึงประสบความสำเร็จ การอธิษฐานจะมีความศักดิ์สิทธิ์จึงต้องกระทำไปควบคู่ไปกับกรรมดีการกระทำดี เป็นเรื่องที่ต้องฝึกทำและตอกย้ำตนเองอยู่เสมอ ว่าจะพยายามยิ่งยวดที่จะทำให้ได้ตามที่เปล่งสัจจะวาจาอธิษฐานไปให้ได้ คุณต้องการอธิษฐานอะไรให้กับตัวเอง กรณีปุถุชนคนธรรมดาเช่นเรา การตั้งจิตอธิษฐานก็มักเป็นไปเพื่อสิ่งที่เรียกว่าความสุขทางโลก โดยเฉพาะความสุขส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงาน ความรัก ชีวิตส่วนตัว การแก้ปัญหาครอบครัวแตกแยก หรือแม้แต่การต้องการบันดาลโชคลาภที่ยิ่งใหญ่ให้กับตน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ขอเพียงมีเจตนาที่ดี เป็นไปเพื่อความสุขไม่ก่อความเดือดร้อนให้ใคร ก็ถือว่าครบองค์ประกอบการอธิษฐานครับ
ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องครูกลนะครับ เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ครับท่านผู้ฟังผมเชื่อเหลือเกินว่า หากท่านผู้ฟังอย่างเชื่อมั่นและยึดมั่นในความดี สิ่งดีๆ ย่อมจะเกิดกับตัวท่านทุกท่านแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้กระผมขอบคุณและสวัสดีครับ